กำลังมองหาที่ดินเปล่าที่ดินสำหรับปลูกบ้านสวนในเขตอำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่งห่างจากสนามบินขอนแก่นไม่ถึง 10 กิโลเมตรฟังทางนี้ครับ ที่ดินขนาด1ไร่นี้นะครับ ตั้งอยู่ในเขตตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นครับ แปลงนี้จะอยู่ติดกับชุมชนหมู่บ้านศรีหราชหมู่ที่ 11 เลยครับ จากถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นเข้ามา 850 เมตรก็ถึงแล้วครับ จากในภาพเนี่ยจะเห็นนะครับว่าทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างของแปลงนี้เนี่ยนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นไฟฟ้าประปาเนี่ยมีครบแน่นอนครับ ส่วนที่ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นนาข้าวทั้งหมด ถ้าอยากจะปลูกบ้านสวนสักหลังตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยไม่ต้องถมแล้วครับ มีรั้วลวดหนามล้อมไว้ให้เรียบร้อย แถมยังมีต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยทั้งพืชยืนต้น พืชสวนอีกหลายชนิดเลยครับ ที่ดินโฉนดครุฑแดงขนาด1ไร่แปลงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อกับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยนะครับ ผมจะทิ้งช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ